สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เสด็จทรงเยี่ยมทหารที่อรัญญประเทศ ในปีพุทธศักราช 2518 พลเอกนพดลวัฒโนไทย เล่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า
ในปี 2518 นั้นเขมรแดง ยึดอำนาจจากเขมรเข้ายึดครองเขมรได้ ได้เข้ามาโจมตีหมู่บ้าน เรียกว่าบ้านน้อยป่าไร่ เข้ามาฆ่าราษฎรไทย ชายหญิงและเด็กจำนวนถึง 28 คนอย่างโหดร้ายทารุณ ทางฝ่ายเราได้ส่งกำลังไปตรึงชายแดน ซึ่งขณะนั้นผมยศร้อยเอกเป็นทหารยุทธการ หลังจากนำกำลังเข้าไปประมาณ 5 วัน ทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยนะครับ ได้รับข่าวว่ารัชกาลที่ 10 ซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช จะเสด็จมาเยี่ยมในพื้นที่ ทราบว่าทรงต้องพระประสงค์จะเสด็จลงในพื้นที่ให้ใกล้พื้นที่การสู้รบที่สุดผมได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาให้รับเสด็จแล้วถวายบรรยายสรุป ไม่มีอะไรทั้งสิ้นกราบพระบาทว่าข้าพเจ้าเตรียมไม่ทัน รับสั่งว่าไม่เป็นไร จึงทูลเชิญขึ้นไปที่ห้องเรียนของโรงเรียนอ่างศิลา ใช้แผนที่สังเขปเล็กๆ วางบนกระดานดำและเมื่อจะเสด็จกลับก่อนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ได้หันมารับสั่งกับตัวกับผมกับนายทหารอีกหลายคนที่ส่งเสด็จ และก็ทรงชี้ว่าที่นี่คือแผ่นดินไทยต้องรักษาไว้ให้ได้
จากกระแสรับสั่งนี้ทำให้ทหารทุกนายมีกำลังใจสามารถขับไล่ทหารเขมรแดงและยึดพื้นที่กลับคืนมาได้ในที่สุด พระองค์ทรงเกิดมาเพื่อแผ่นดินโดยแท้ กระแสรับสั่งนี้ดังก้องอยู่ในหัวใจของทหารทุกนาย ที่นี่คือแผ่นดินไทยต้องรักษาไว้ให้ได้